เพราะงั้นใครก็ตามแต่ที่เคยได้ประโยชน์จากคุณประยุทธ์มาเคยสนับสนุนคุณประยุทธ์แล้วก็ได้ประโยชน์คืนมาแล้วอะไรแล้ว ทั้งหมดเวลาเนี้ย พากันผละจากคุณประยุทธ์ ไม่ผละโดยตรงโดยโจ่งแจ้งก็ผละลับๆความคิดเรื่องเอานายกคนนอกเนี่ยมันจึงเป็นความคิดที่ผมคิดว่ามันมีมูลอยู่
อืม
มันมีมูลอยู่เป็นแต่เพียงว่าคุณจะตกลงกันที่คนนอกยังไง เท่านั้นเองว่าจะเอาใคร ในบรรดาคนทั้งหลายที่ถูกคาดเดาว่าคนนั้นคนนี้อะไรกันแล้วแต่เนี้ย คนที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่สุดนะ คือโทนี่วะ คือนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องทำรัฐประหาร
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยใครๆก็รู้ว่าทำไม่ได้ คุณทำรัฐประหารในช่วงนี้ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคุณเอาโทนี่โอกาสที่คุณจะสามารถใช้รัฐธรรมนูญอัปรีฉบับนี้เพื่อจะตั้งคุณโทนี่เป็นนายกเป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้ที่สุดตรงนั้นดีกว่า
นะ
เป็นไปได้ที่สุด สมมติว่าคุณ ไม่คิดจะล้มล้างบัญชีเก่าเลยบัญชีที่เคยเสนอชื่อนายกกันมาเมื่อตอนเลือกตั้ง คุณจะไม่ล้มล้างคุณก็ต้องเอาคุณอนุทิน ถามว่าเอาคุณอนุทินเนี่ย มันจะได้รับแรงสนับสนุนจากใครอาจจะเป็นไปได้ว่าได้รับแรงสนับสนุนจากสว อาจจะเป็นไปได้ว่ารับแรงสนับสนุนจาก พรรคพลังประชารัฐ ถ้ามันมีข้อตกลงกันได้ แต่ผมไม่แน่ใจประชาธิปัตย์เอานะ ผมแน่ใจว่าเพื่อไทยไม่เอา
อืม
เพราะงั้นไม่สะดวกนะไม่สะดวกนะในการเอาคุณอนุทินแล้วก็พรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยที่ทำคะแนนเสียงตัวเองเอาไว้ มีคุณธรรมนัสไปที่ทำคะแนนไว้ได้เยอะแยะหมดเนี่ย ไปคบกับคุณอนุทินเนี่ย เละไปด้วยก็ได้นะ คุณจะเอาเหรอ เพราะงั้น ผมว่าตัดออกไปได้หมด คุณชูชาติอะไรอะไรคุณไม่ใช่ชูชาติชื่ออะไรนะที่
อาจารย์ชัยเกษมแล้วก็ชัชชาติคุณชัชชาติ
ชัชชาติไม่ใช่ชูชาติคุณชัชชาติ
อืม
โอเคคุณได้อาจจะได้คะแนนจากฝ่ายค้านทั้งหมดแต่ไม่มีทางเลยที่คุณจะได้จากทั้งสวและ พลังประชารัฐ
อาจารย์ ครับ
คือดูแล้วมันไม่มีทางนะวิธีเดียวคือคุณต้องเอาคนนอกแล้วคนนอกที่เป็นไม่ได้ก็คือคุณโทนี่นี่แหละ โดยไม่ต้องรัฐประหารนะโดยไม่ต้องรัฐประหาร
อืม
ผมอยากติดอยู่นิดนึงอาจารย์พอดีเพิ่งอ่านก่อนจะคุยกับอาจารย์แล้วก็มันมีประเด็นเรื่องนี้ดราม่ากันอยู่ก็เลยอยากชวนอาจารย์มองนะครับก็คือว่าคือตอนนี้ตั้งแต่เริ่มมีกระแสคุณทักษิณกลับมาแล้วก็เริ่มปรากฏตัวมากขึ้นคนก็มีความหวังมากขึ้นว่าอยากได้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันในซีกผมอนุมานกว้างๆแล้วกันในซีกฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีข้อถกเถียงอยู่ระหว่างกลุ่มคนที่ support คุณทักษิณ กับกลุ่มคนที่ support อนาคตใหม่ก้าวไกลคุณธนาธร คือภาพรวมเราเห็นว่าโอเคกลุ่มนี้กลุ่มประชาธิปไตยแต่พอในรายละเอียดอาจารย์ตอนนี้เหมือนสองกลุ่มนี้เริ่มจะมีความ ไม่พอใจมากขึ้นถ้ามองจากโจทย์ตรงนี้ครับอาจารย์มันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายมากกว่ากันกับฝ่ายประชาธิปไตย ในการที่แฟนคลับคุณทักษิณกับแฟนคลับอดีตอนาคตใหม่เขาเริ่มจะบาดหมางกันมากขึ้น
คือที่ผมตอบด้วยอคติเพราะผมไม่ไว้ใจคุณทักษิณ ฉะนั้นคุณทักษิณไม่ว่าจะมาโดยวิธีไหนเนี่ยผมก็รู้สึกไม่น่าไว้วางใจแก่ผมทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องโกงนะผมกลับคิดคุณทักษิณซะอีกก็ไม่โกง
อืม
แต่วิธีคิดของแกต่างหากที่เป็นอันตรายต่อสังคมในระยะยาว ระยะสั้นในระยะยาว เพราะแกคิดว่ามนุษย์มันมีอยู่เพียงแค่นี้คือแค่
อืม
มึงทำมาหาแดกได้รวยๆก็พอแล้ว ซึ่งในทัศนะผมคิดว่าไม่ใช่แค่นั้นมันมีอะไรที่คนต้องการมากกว่านั้นอีกเยอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมนึกบอกแล้วว่านี่ผมตอบด้วยอคตินะไม่ได้ตอบด้วยความรู้จริงนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
แสดงว่า
จะเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยหรือเปล่าสำหรับผมผมไม่คิดว่าคุณทักษิณจะเป็นคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยได้เลย
อืม
อย่าไปพูดถึงว่าเอาเข้ามาโดยอำนาจลี้ลับเลยมาด้วยการเลือกตั้งผมก็ไม่ไว้ใจคุณทักษิณนั่นเอง
ครับครับ
แต่คนที่เป็นศัตรูกับคุณทักษิณอย่างจริงใจแบบนี้
อาจารย์ครับ
ผมว่าน้อยว่ะส่วนใหญ่มันเป็นศัตรูทักษิณเพราะประโยชน์อะไรบางอย่างของมึงนี่เองนะหากแล้ว
อืม